ไปกันพวกเรา
พวกนายอย่าแกล้งฉันนะ เร็วๆมาทางนี้ น้ำผึ้งรอนิ้งด้วย
เสาร์หน้าเราไปที่ปลายทุ่งฝั่งโน้นกัน
ไปกันทุกคน
เปิดลักษณะของเพื่อนแท้ หนึ่ง ความซื่อสัตย์พูดความจริงและไม่ปกปิดอะไร สอง การสนับสนุนอยู่เคียงข้างในเวลาที่ดีและร้าย สาม ความเข้าใจ เข้าใจความรู้สึกและความต้องการของเรา สี่ การให้อภัย ยอมรับข้อผิดพลาดและให้อภัยได้ ห้า ความไว้วางใจ เชื่อใจและสามารถพึ่งพาได้ หก การสื่อสารที่ดี สามารถพูดคุยและแชร์ความรู้สึกได้อย่างเปิดเผย เจ็ด การเคารพ เคารพในความคิดและความเชื่อของกันและกัน แปด การให้กำลังใจ การสนับสนุนให้กำลังใจในเรื่องราวต่างๆ เก้า ความเห็นอกเห็นใจ เข้าใจและรู้สึกถึงความทุกข์หรือความสุขของเรา สิบ การอยู่ร่วมกันมีความสุขและเพลิดเพลินไปกับการใช้เวลาร่วมกัน เพื่อนแท้คือคนที่อยู่กับเราและพร้อมจะสนับสนุนเราทั้งในยามทุกข์และยามสุข ถ้าใครมีเพื่อนลักษณะที่กล่าวมารักษาเขาไว้ดีๆนะคะ นั่นหมายความว่าคุณหาเพื่อนแท้เจอแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบเจอกันคลิปหน้าค่ะ